สวัสดีค่ะ วันนี้เอลิและ wongautocar นะคะ ก็อยู่ที่ Scandinavian Auto รามอินทราเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดู xc40 นะคะ T5 R Design Model Year 2020 ค่ะ เจ้าคันนี้นะคะ รูปร่างภายนอกนะคะ สังเกตเห็นได้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็น grille แนวนอนสี Glossy Black นะคะ รวมถึงขอบนั่งด้วยนะคะ มีกล้อง 360 องศาให้สังเกตเห็นชัดเจนเลยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมเนาะที่สำคัญเจ้าคันนี้มี panoramic sunroof ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เจ้าตัวนี้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ 252 แรงม้านะคะ แรงไม่เบาเลย แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นรุ่นเดียวที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ยังไม่มีระบบ plug-in เข้ามานะคะ ถัดมาก็จะเป็นไฟหน้านะคะ ตรงนี้จะไม่ใช่ค้อนทอเหมือนในรุ่นพี่ทุกๆรุ่น รุ่นนี้เขาเรียกกันว่าคันศรธนูนะคะ ไฟหน้าแบบคันศรธนู จะมีในเฉพาะ xc40 เท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ หลายๆท่านถ้ามองอย่างผิวเผินแล้วอาจจะคิดว่านี่คือไฟตัดหมอก ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้คือไฟ Cornering Light หรือไฟตามมุมนั่นเองนะคะ บางวันเนี่ยจะเห็นว่าเขาติดแค่ข้างเดียว นั่นหมายความว่าเวลาที่เขา standby อยู่เฉยๆเนี่ยเขาจะติดแค่ข้างเดียว แต่ถ้าหากคุณลูกค้าหันพวงมาลัยไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ตัวไฟตัวนี้ก็จะเอนไปติดที่อีกด้านหนึ่ง แล้วฉายไปตามมุมที่คุณผู้ชมหักเลี้ยวนั่นเองนะคะ เราได้เพิ่มเติมชุดแต่งด้านหน้าด้านหลังเข้าไปพร้อมล้อแม็ก ส่วนเรื่องราคาหลังไมค์มาหาเอลิได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน พอเพิ่มเติม grille หน้าและกระจังหน้าตรงนี้เข้าไปนะคะทำให้รถดูโดดเด่นดูดุขึ้นไปอีกนะคะ เสริมความเต็มความแน่นให้กับตัวรถนะคะทำให้รถดูเท่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ เจ้าคันนี้เดิมๆเนี่ยล้อแม็กเขาจะเป็นแบบ 19 นิ้วนะคะล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วลายใกล้ๆลายคล้ายๆกับ xc60 นั่นเอง แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะเราใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กนะคะเป็นขนาด 20 ก็เป็นไอเดียสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะแต่งรถลองดูเจ้าคันนี้ได้นะคะแล้วก็ขอบด้านข้างก็จะมีโครเมียมเข้าไปนะคะ เช่นเดิมนะคะ Rdesign ของ xc40 รุ่นเดียวเท่านั้นที่เป็นหลังคาสีดำและตีตาตรงนี้ว่า Rdesign นะคะ ก็จะเป็น Two Tone รถสีหนึ่งหลังคาสีหนึ่งนะคะ จะทำให้เห็นได้ชัดเลย ตัวนี้เด่นมากๆ แล้วก็จะมีเฉพาะ xc40 อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังกันนะคะ และด้านหลังรถนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของเขาเลยสำหรับ xc40 โดยปกติแล้วเวลาเราเปิดท้ายรถนะคะ ถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปเนี่ยตัวเปิดเนี่ยจะอยู่ใต้ตัว L เลย แต่สำหรับตัวนี้ก็ยังอยู่ใต้ตัว L เหมือนเดิม แต่ต่ำลงไปอีกหน่อยนะคะ อยู่ตรงนี้ สำหรับลูกค้าที่มีกุญแจอยู่ที่ตัวสามารถเตะเปิดปิดฝาท้ายได้เลยนะคะแบบอัตโนมัติส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะอันนี้เรียกว่าคนผู้หญิงหลายๆคนชอบเพราะว่า เวลาเราไปช้อปปิ้งไปซื้อของมาเนี่ยบางทีเราจะแยกของจะจัดของเนี่ยมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาใช่ไหมคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็มีที่แขวนถุงแขวนกระเป๋าหรือกั้นของไม่ให้กลิ้งหากันได้นะคะหรือเวลาเราจัดแบ่งสัมภาระต่างๆนะคะตรงนี้ก็จะง่ายยิ่งขึ้นก็แขวนได้เลย แต่ถ้าไม่ได้ใช้เช่นเดิมถอดพับเก็บได้ค่ะส่วนตัวนี้นะคะม่านหลังตรงนี้ก็ถอดออกได้นะคะไม่ได้ใช้ถอดออกได้เลยประตูฝาท้ายนะคะถ้าสำหรับบางท่านคุณผู้หญิงตัวเล็กๆบอกว่ามันสูงเกินไป เราสามารถตั้งระดับให้เขาได้นะคะก็ดึงลงมานะคะเสร็จปุ๊บให้กดตัวนี้ค้างไว้ จนมีเสียงดังตืดตืดตืดแบบนี้นะคะครั้งต่อไปที่เราเปิดเขาขึ้นมาเขาก็จะอยู่ในระดับที่เราเซตค่าไว้นั่นเองค่ะ ลองดูนะคะ เรียบร้อยนะคะแต่ถ้าอยากกลับไปเป็นระดับเดิมดันขึ้นไปเลยค่ะ เราเซตเหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ เราลองมาดูชายล่างกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัวชุดแต่งตัวนี้ก็จะเป็นปลายท่อสีนะคะแต่ว่าจะสังเกตว่าปลายท่อเนี่ยเขาจะงุ้มลงด้านล่างนะคะจะไม่ได้ยื่นออกมาโดดเด่นมากนะแต่ก็สำหรับลูกค้าที่ชอบการตกแต่งตัวนี้ก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่งส่วนด้านบนนะคะก็จะมีรูฟตัวนี้ที่ยื่นออกมานะคะสำหรับชุดแต่งตัวเดิมเนี่ยจะมีอยู่1ชิ้นอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับชุดแต่งก็จะมียื่นออกมาอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นนี้นะคะ ด้านในเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงคอนโซลนะคะจะ ออกแนวกึ่งวินเทจนิดนึงด้วยตัวปรับของตัวแอร์นะคะตึกกึ่งวินเทจกึ่งวัยรุ่นนิดนึงอะค่ะก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเขาออกแบบมาให้มันดูเท่นะคะแล้วก็ที่สำคัญให้เป็นเอกลักษณ์ของเขาและก็ใช้งานง่ายนะคะส่วนตัวลายคอนโซลตรงนี้นะคะตอนกลางคืนก็จะมีไฟเรืองแสงลงมาด้วยนะคะเบาๆไม่เยอะมากสไตล์ Volvo เรียบๆง่ายๆหรูๆนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่ได้ยกสูงขึ้นมาเหมือนพวก plug-in hybrid เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้มีที่เก็บแบตเตอรี่เหมือนรุ่นอื่นๆนะคะก็จะ ยุบตัวลงไปหน่อยนะคะส่วนด้านในตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์เป็น wireless charging นะคะ จะมีในเฉพาะรุ่น xc40 เท่านั้นส่วนหัว Gear ของรุ่น Rdesign ก็จะเป็นหัว Gear หนังนะคะในเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะคะ และที่สำคัญตัวปรับ Drive Mode ของรุ่นนี้จะไม่ได้อยู่ที่ลูกกลิ้งตรงมือแต่จะอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้าก็สามารถเข้าไปกดคลิกนะคะแล้วก็เลื่อนเลือก Drive Mode ได้เลยแบบนี้นะคะ เลือกได้ดันกดไปเรื่อยๆจนจะเลือกตัวไหนก็หยุดที่ตัวนั้นนะคะเขาก็จะทำงานที่โหมดนั้นๆสามารถเปลี่ยนโหมดได้ในขณะขับขี่เลยนะคะตรงนี้อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปนะคะว่าสำหรับตัว Volvo XC40 T5 นะคะในโมเดล Year 2020 นะคะ มีหลังคาแก้วแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่ นะคะก็จะสนนราคาเพิ่มขึ้น 100,000 บาทจากเดิมนะคะจาก3ล้านจาก2,390,000 เป็น 2,490,000 นะคะแต่มีการอัปเกรดหลังคาแก้ว และก็กล้อง 360 องศาเข้าไป เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็น Nappa นะคะ ส่วนตัวที่รองเข่านะคะเขาจะมีที่ดึงตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้ากดแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น manual นะคะสำหรับตัว Memory เบาะนะคะ จะมี 1 ฝั่งทางด้านคนขับค่ะ ปรับได้ 2 จุดด้วยกันนะคะ ก็จะสามารถปรับได้ผู้โดยสารท่านที่ 1 และท่านที่ 2 ดูที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะ รุ่นนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เราสามารถปรับ Gear ได้ก็คือมี paddle shift นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเล่น paddle shift ต้องเป็นรุ่น Sport R Design เท่านั้นนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ 252 แรงม้า 380 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ระบบความปลอดภัยเต็มสูบเหมือนเดิมเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่น Compact SUV หรือ SUV ไซส์เล็กสุดของ Volvo ก็ตามนะคะ เจ้ารุ่นนี้สามารถช่วยเบรกกรณีคนตัดหน้ารถตัดหน้าจักรยานตัดหน้ารวมถึงสัตว์ใหญ่ได้นะคะ ในความเร็วที่ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วยเบรก 100%นะคะ แต่ถ้ามาเร็วกว่านั้นช่วยผ่อนหนักเป็นเบาตามความเร็วของลูกค้าณขณะนั้นนะส่วนระบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Information System นะคะ Lane Keeping Aid นะคะ หรือว่าตัว Cross Traffic Alert ต่างๆ ตัวนี้มีครบมีเต็มเหมือนกันในทุกๆรุ่นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่เคยดูคลิปเอลิมาบ้างแล้วก็จะทราบนะคะว่ารถยนต์ Volvo ของเราเนี่ย เรื่องระบบความปลอดภัยของเราเนี่ย เราถือว่าเป็นข้อสำคัญที่หนึ่งเลยที่จะต้องใส่ในรถทุกคัน จะไม่ใช่ออปชันเสริมเลยนะคะ ในสำหรับของรถยนต์ Volvo ของเรา การถอดออปชันเสริมต่างๆออกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกลูกเล่นเล็กๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับระบบความปลอดภัย ตอนหลังเนี่ยจะสังเกตว่าเขาเป็นไซส์ Compact SUV ถามว่าด้านหลังก็จะไม่ได้กว้างอลังการอะไรมากนัก แต่ไม่ขี้เหร่เลยนะคะ ในรถไซส์ Compact แบบนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันในคู่แข่งแล้วเนี่ยถือว่าเราได้ space ที่กว้างมากๆนะคะยังเนี่ยค่ะยังเห็นว่า เอลี่ยังเหยียดขาได้สบายอยู่ ส่วนตัวพนักพิงนะคะ ก็อยู่ในระดับองศาของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดูกสันหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งที่ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์ หรือแม้กระทั่งต่อการเบรกกระทันหันนะคะ จะอยู่ในระยะที่เรานั่งแล้วปลอดภัยมากที่สุดนั่นเองค่ะ และแอร์ตอน 2 ของเรานะคะ จะไม่ได้เหมือนในรุ่นอื่น ๆ ที่อยู่ในโครงเสา 2 นะคะ เราจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ปุ่มบิดเนี่ยก็จะเหมือนกับทางด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของเขา เราใช้ลำโพงเป็น Harman Kardon นะคะ แต่ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าตรงประตูต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ใส่ลำโพงเข้าไป แต่รุ่นนี้มี Air Woofer ค่ะ คุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ Air Woofer Technology นะคะ ในการ bump เสียงในการอัดเสียงทำให้มัน surround ทำให้มันเพราะน่าฟังมากยิ่งขึ้น เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Volvo เท่านั้นนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Volvo XC40 T5 R Design นะคะ เราไม่ได้มีแค่รุ่น T5 R Design เท่านั้นนะคะคุณลูกค้า xc40 ของเรายังมีรุ่น Momentum นะคะและรุ่น Inscription สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากทดลองขับ คุณลูกค้าถ้ากลัวโควิดไม่ต้องมาหาเอลิก็ได้ค่ะแค่โทรมานะคะเดี๋ยวเราจะเอารถไปให้คุณทดลองถึงที่บ้านนะคะ รถของเราทุกคันนะคะผ่านการคลีนฆ่าเชื้อแล้วตรงนี้ปลอดภัยสบายใจได้นะคะพร้อมกับแคมเปญดีๆในแบบมอเตอร์โชว์นะคะขอแค่โทรมาหาเรานะคะติดต่อเอริที่เบอร์เดิมนะคะ 086-933-3440 และสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนาหรือสาขารามอินทรา ขอแค่เลือกให้เราดูแลนะคะพบกับเอริและ wongautocar ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ